สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยวรสิทธิ์และนายศิรสิทธิ์โกสันเตียนะครับ วันนี้นะครับพวกเราได้มีโอกาสนะครับ มาสัมภาษณ์นะครับ แบ่งปันข้อมูลนะครับ การทำการทำฟาร์มนะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ จากเจ้าของฟาร์มโดยตรงนะครับ ที่จะมาให้ความรู้ และข้อมูลนะกับพวกเราครับ ต่อไปนะครับขอ จะเป็นการ แนะนำตัวครับเจ้าของฟาร์มนะครับ
ผมสจสว่างชูช่วยครับ เป็นเจ้าของฟาร์ม จดทะเบียน ชูช่วยฟาร์ม ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสามหนึ่ง หมู่สี่ตำบลชุมแสง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งก็เป็นฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มขนาดย่อมครับขนาดย่อย
ครับ
ซึ่งมีแม่หมูนี่ก็น่าจะประมาณสักห้าสิบกว่าตัว นะครับอยู่ในเวลานี้แล้วก็หมูขุนก็น่าจะไม่ถึงสามร้อยเกือบสามร้อยครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมียังมีวัวครับ ซึ่งก็ปล่อยไว้ในพื้นที่บริเวณฟาร์มครับ
ครับฟาร์มฟาร์มมีการดูแลจัดการในเรื่องของการให้อาหารยังไงครับ คือให้อาหารกี่รอบแต่ละวันครับให้อาหาร ยังไงแต่ละรุ่นครับดูแลยังไงครับของสุกรแต่ละรุ่นนะครับ
คือการดูแลในเรื่องของอาหารครับ ในเรื่องของอาหารนี่ มันต้องใช้ ต้องใช้รำใช้ปลายแล้วก็ใช้หัวอาหารเนี่ยครับ มามาเป็นอาหารซึ่งไม่ใช่อาหารสำเร็จรูป จากภาคอุตสาหกรรมซึ่งมันจะเป็นราคาที่สูง แล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ยากครับเพราะว่าราคาของภาคเกษตรนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงมันไม่มีเสถียรภาพ ตรงนี้ครับถึงต้องใช้อาอาหารเป็นรำเป็นปลายเป็นหัวอาหาร และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะหมูเป็นรุ่นนะครับมีหมูขุนก็จะเป็นหัวอาหารหมูขุนไป หมูเล็กหมูอ่อน อันนี้เนี่ยอย่างกับหมูขนาดเล็กเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้อาหารสำเร็จรูปจากภาคอุตสาหกรรมจากบริษัท นะครับแต่เมื่อโตแล้วเนี่ย ก็ก็ต้องใช้ระบบผสมเพื่อจะให้ เกษตรกรผู้ทำฟาร์มได้อยู่ได้ครับเพื่อลดต้นทุนในการผลิต นะครับ
แล้วราคายังไง ราคากระสอบละเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ราคานี่ต้องยอมรับว่า ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ยอมจริงๆในเรื่องของราคา ขึ้นแล้วขึ้นเลย นะครับแล้วก็วัตถุดิบนะครับมันก็จะขึ้นมันก็จะลง แต่ว่ามันเป็นปัญหาว่าตอนที่วัตถุดิบลงเนี่ยภาคอุตสาหกรรมไม่ลงนะครับ ไม่ได้ช่วยภาคเกษตรเลย นะครับนี่คือจุดนี่คือจุดอ่อนของภาคเกษตร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยราคาเนี่ยต้องยอมรับว่า ในเรื่องของหัวอาหารก็ดีอาหารสำเร็จรูปก็ดีแพงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ภาครัฐ ภาคราชการจะต้องช่วยเหลือดูแลแก้ไขภาคเกษตรต่อไป เพื่อจะให้ภาคเกษตรเนี่ยได้อยู่ได้ครับ นะครับ นอกจากจะอยู่ได้แล้วเนี่ยจะไม่ประสบความขาดทุน แล้วก็ภาคเกษตรต้องเป็นหนี้ครับ
ระบบการจัดการด้านสุขภาพสัตว์ภายในฟาร์มจัดการยังไงอย่างเช่นการฉีดวัคซีนการป้องกันโรคเนี่ยมีวิธีการยังไงครับสำหรับฟาร์ม
เดี๋ยวนี้มันมีโรคแปลกๆครับซึ่งไม่ใช่โรคพื้นฐานของหมูไม่ว่าจะเป็นโรค ท้องเสียพวกไมโครพลาสมาพวกนี้ครับ เดี๋ยวนี้มันมีโรค เกี่ยวกับโรคเขาเรียกว่า เป็นโรคระบาดไฮวาแอฟริกา อย่างเงี้ยครับ มันทำให้หมูนี่เจ็บป่วยล้มตาย นะครับหลายฟาร์มเจ๊งครับหลายฟาร์มเจ๊งเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับประเทศและเป็นปัญหาระดับโลก นะครับแล้วก็วัคซีนเนี่ยข้าราชการภาครัฐเนี่ยที่ว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องภาคเกษตรกรได้เรื่องนี้ครับผมต้องคอมเมนต์ว่า ภาครัฐจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือส่วนในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพสัตว์เนี่ยครับพื้นๆเนี่ยก็ใช้ ในเรื่องของวัคซีนบ้างในเรื่องของ ยาผสมบ้างเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพของหมูและก็โดยเฉพาะยิ่งช่วง หน้าฝนเนี่ยเห็นไหมครับที่ท่านเห็นก็จะมีสแลนแบบนี้ครับเพื่อจะมากั้นหมูไม่ให้ยุง นะครับไป กัดหมูนี่เป็นแผลเป็นตุ่มเป็นด่างทำให้ราคาก็มีปัญหา นะครับหน้าร้อนก็ต้อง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 ใช้น้ำหยด น้ำหยดบ้างสปริงเกอร์บ้างเพื่อที่จะให้มันเข้ากับสถานการณ์หน้าฝนหน้าแล้ง นะครับหน้าร้อนอันนี้ก็เป็นบริบทของผู้เลี้ยงที่ต้องอาศัยประสบการณ์เรียนรู้บางครั้ง ภาควิชาการยังไม่รู้ครับว่าการปฏิบัติจริงเนี่ยการเรียนรู้จริงๆของภาคเกษตรเป็นยังไง
หลักๆจะมีวัคซีนป้องกันโรคอะไรครับ
วัคซีนที่ช่วยป้องกันโรคนะครับก็คือโรคอ่า โรคอะไรโรคอ่าสุนัขบ้าเทียม นะครับในเรื่องของโรคปอด นะครับอันเนี้ยที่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 ใช้อย่างพื้นๆนะครับแต่ว่าผมคอมเมนต์ไปแล้วว่าในเรื่องของอหิวาแอฟริกา เอ เอส เอฟ เนี่ยตรงนี้นี่ยังไม่มีวัคซีนก็ ฝากภาครัฐ นะครับ ไว้ช่วยดูแลแก้ไขพี่น้องภาคเกษตรด้วย
ระยะการทำวัคซีนประมาณกี่เดือนทำครั้งครับ
วัคซีนนี่วัคซีนนะครับมันต้องทำขั้นแรกก็คือในตัวของแม่พันธุ์ก่อน นะครับแม่พันธุ์เนี่ยจะต้องเข้าไปฉีดในเรื่องของสุนัขบ้าเทียม นะครับโรคปอดให้กับแม่พันธุ์เพื่อจะจะถ่ายภูมิคุ้มกันไปยังลูก นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับแล้วก็ถามว่ามันเกิดขึ้นมาระยะหลังนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปในเรื่องของเรื่องปอดก็ดีในเรื่องของไมโครพลาสมาก็ดีนะครับในเรื่องของสุนัขบ้าเทียมก็ดีนะครับเราก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเขาเรียกว่าในเรื่องของหน้างานอีกทีหนึ่ง นะครับ
สำหรับ เอ่อเป้าหมายการผลิตนะครับ การตลาดของทางฟาร์มผลิตมีผลิตส่งที่ไหนครับอะไรยังไง ส่งเป็นหมูสุกร อายุ กี่เดือนถึงจะขายอะไรประมาณนี้ครับ
คือการผลิตเนี่ยนะครับการผลิตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าภาคปศุสัตว์เนี่ยนะครับมันมีปัญหาในเรื่องของการ marketing เรื่องการตลาด เพราะว่าปัญหาในเรื่องภาคปศุสัตว์เนี่ยมันมีในเรื่องของหมูเถื่อนในเรื่องของวัวเถื่อน นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ภาครัฐไม่สามารถที่จะแก้ไขให้กับภาคเกษตรกรได้เลย อันนี้ฝากไว้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการส่งออกที่ภาครัฐจะต้องช่วยในการส่งออกให้กับภาคเกษตรแต่ว่าภาครัฐเนี่ย มีความสามารถไหมตรงนี้อันนี้ก็ต้อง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 เป็นการบ้านกันต่อไปแต่ว่าตลาดที่เรานำมานำมาส่งกันในเวลานี้ก็คือการผลิตหมูที่เป็นหมูตัวเป็นๆส่งเขียงบ้าง นะครับพ่อค้าในพื้นที่นะครับที่พี่น้องบริโภคเนื้อหมูเนี่ยเนื้อวัวเนี่ยก็ก็หนึ่งส่งเขียงนะครับ เขียงก็จะมารับไปหรือพ่อค้าที่จะมารับซื้อเป็นรถๆนะครับซึ่งเป็นหมูเป็นๆนะครับหน้าฟาร์มไป นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการตลาด
อายุกี่เดือนครับถึงจะ
หมูนี่โดยเฉลี่ยแล้วครับประมาณสี่เดือนกว่าหรือห้าเดือนกว่านี่แหละครับ
น้ำหนักกี่กิโล
น้ำหนักก็เก้าสิบกิโลขึ้นนะครับ เก้าสิบกิโลขึ้นไปถึงจะ มีการสร้างเนื้อ นะครับในเรื่องของหมูสามชั้นในเรื่องของเนื้อแดงโดยเฉพาะยิ่งเนื้อแดงครับถ้าว่าหมูมันน้อยน้ำหนักต่ำจากเก้าสิบกิโลเนี่ยเนื้อแดงเนี่ยมันก็จะน้อยการสร้างเนื้อแดงมันจะน้อยเพราะนี่ ต้องเข้าสิบกิโลขึ้นไปครับ
ราคายังไงครับต่อต่อกิโลและราคาขายตัวต่อตัวครับ
ราคานี่ ผมเรียนเป็นการเบื้องต้นเลยว่า ในเรื่องของเสถียรภาพในภาคภาคเกษตรนี่มันย่ำแย่ในเรื่องของ กราฟมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยไม่เหมือนภาคอุตสาหกรรมขึ้นเร็วขึ้นเลยครับนี่นี่คือจุดอ่อนนี่คือเป็นภาคภาคเกษตรที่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 มันเป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ภาคเกษตร ประสบกับความขาดทุนนี่นะครับเพราะนี่ราคาเวลาหมู มันมาก นะครับ demand supply เนี่ย นะครับเวลา supply มันมากนะครับความต้องการขายมันมาก หมูเนี่ยมันก็จะราคาจะถูก พอถูกแล้วเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือภาคเกษตรนะครับ พอ supply มันน้อย นะครับก็คือความต้องการขายมันน้อยราคามันก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติซึ่งในเวลานี้นะครับเห็นไหมครับหมูเนี่ยมันเสียหายจากภาคเอ่อเขาเรียกว่าภาคการผลิตไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อยรายกลางรายใหญ่เนี่ย ในเรื่องของไอวาแอฟริกาที่ตายกันเกลื่อนเนี่ยครับ นะครับ มันจะทำให้ราคาหมูในเวลานี้มันก็ขยับตัวสูงขึ้นเพราะ ภาคการผลิตมันมันมันขาด พอขาดปั๊บราคาก็ขยับมันเป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่ใช่ว่าโอ้จะเป็นความสามารถของรัฐบาล เรือภาคมันไม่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 ใช่เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเรื่องการส่งออกเห็นไหมครับมันมีหมูเถื่อนเข้ามาทำให้ราคาหมูนี่ตกต่ำ นี่คือเป็นสาเหตุว่าหมูเถื่อนเข้ามาจากต่างประเทศ ซึ่งไม่รู้ว่าใครครับมีหน้าที่ในการดูแลที่ไม่ป้องกันสิ่งเหล่านี้แต่ไม่สามารถที่จะป้องกันได้เข้ามาทำร้ายภาคเกษตรส่วนนี้ก็ทำให้ราคามันเกิดความปั่นป่วนไร้เสถียรภาพแต่ในเวลานี้ราคาเจ็ดสิบกว่ากิโลอ่าเขาเรียกว่าเจ็ดสิบกว่าบาทต่อหนึ่งกิโลประมาณสักเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด แต่ว่าถามว่าภาคเกษตรมีหมูขายไหมครับมีน้อยครับ เพราะว่าประสบกับความขาดทุนเมื่อคราวที่เจ๊งในเรื่องของไอวาแอฟริกาในเรื่องของอ่าหมูเถื่อนเข้ามาตี นะครับ
ก็จะเป็นเรื่องต้นทุนและผลตอบแทนของฟาร์ม
เอ่อต้นทุนนะต้นทุนเนี่ยก็มันก็สูงอยู่แล้วแหละในเรื่องของต้นทุนนะครับอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นไปแล้ว แล้วก็ มันสูงพอสูงได้แล้วเนี่ยรายได้ของฟาร์มเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาแล้ว บางภาวะเนี่ยก็ต้องขาดทุน นะครับบางภาวะเนี่ยมันต้องมีกำไร นะครับแต่ว่าในภาค ปศุสัตว์ในเรื่องของการเลี้ยงฟาร์มหมูในเวลานี้เนี่ย มันประสบปัญหาอย่างมากในเรื่องของการขาดทุน นะครับซึ่งยังไม่มีหน่วยงานรัฐที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย นะครับหรือผู้เลี้ยงหมูอย่างจริงจัง นะครับเพราะในรายได้เนี่ยมันก็ได้บ้างขาดบ้างนะครับ
ครับ
ได้บ้างขาดบ้าง
เออแล้วปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาหมูครับ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาหมูเนี่ยก็อย่างที่เรียนเป็นการเบื้องต้นไปแล้วว่า ถ้าหากว่ามีความต้องการขายมากก็คือ supply มันมากราคาหมูจะตกต่ำ หรือว่าในพวกภาวะที่ว่าหมูเป็นโรคต้องเทขายเนี่ยมันก็ต้องตกต่ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นปัญหากับภาค การผลิตภาคฟาร์มนะครับภาคการเกษตร นะครับ
เออ ปัญหาหลักที่พบในฟาร์มนะครับ
เรื่องโรคเรื่อง
ปัญหาหลักนะครับปัญหาหลักเนี่ยก็คือว่าโรคที่มันเกิดขึ้นใหม่ นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีวัคซีนมันต้องโอ้ไปดูแลต้องอนุบาลหรือว่าต้อง ขายเทขายกันเลยนะครับนี่คือปัญหาเรื่องโรคที่มันเกิดใหม่ นะครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องของราคา นะครับ
อาหารต้นทุนอาหารก็สูง
มันแน่นอนอยู่แล้วครับต้นทุนเรื่องอาหารเนี่ยมันไม่มีวันที่จะสารวันเตี้ยลงเลยมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย นะครับ
แล้วแบบนี้จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบไหนครับ
วิธีการแก้ไขปัญหาก็หนึ่งหมายถึงว่าในเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับภาครัฐที่เป็นนักวิชาการเนี่ยจะต้องหาวัคซีนมาให้ภาคเกษตรได้ มีความสามารถหรือเปล่า อันนี้ผมตั้งคำถามไป นะครับเพราะฉะนั้นนี่นี่วิธีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการใช้วัคซีน แล้วก็การแก้ไขปัญหาเรื่องการควบคุมปริมาณฟาร์ม นะครับ ว่าภายในประเทศเนี่ยมีผู้ผลิตกี่ราย นะครับแล้วก็ ต้องควบคุมการผลิตตรงนี้ได้เพื่อให้มัน balance สมดุลกับความต้องการของคนภายในประเทศ ข้อที่สองคือตลาดต่างประเทศ มีปัญญาที่จะหาตลาดส่งออกต่างประเทศไหม อันนี้และที่ร้ายแรงที่สุดก็คือว่าการเอาหมูเนี่ยหมูเถื่อนนำเข้ามาที่มาทำลายเนี่ยตรงนี้ตรงนี้รัฐบาลภาครัฐเนี่ยจะต้องหาวิธีการดูแลแก้ไขในการบริหารจัดการ ภาครัฐ นะครับ
แล้วในอนาคตมีแผนจะขยายฟาร์มไหมครับ
ในอนาคตมี การขยายที่จะ ขยายฟาร์มไหม มันยิ่งขยายก็ยิ่งเป็นหนี้ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหัวอกของภาคเกษตรที่ภาครัฐ นะครับไม่ได้มาเหลียวแลอย่างจริงจัง ในขณะเดียวกันคนภายในประเทศก็ยังกินเนื้อหมู จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มันก็ต้องอยู่นะหมูเนี่ยแต่ว่าที่มาของหมูต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าสภาพ การของการเลี้ยง อของประเทศที่เป็นภาคเกษตรกรรายย่อยหรือขนาดกลางเนี่ยนะครับอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะล้มหายตายจากหมด เพราะอะไรครับเพราะว่าทนสภาพความเป็นหนี้ไม่ได้ ถามว่าคนไทยเนี่ยจากกินหมูไปกินหมาไหมไม่กินหรอกครับแต่ว่าจะมีหมูจากนายทุนใหญ่ นะครับนายทุนใหญ่เลยนะครับจะป้อนเข้าไปยังเขียงจะไปโรงงานต่างๆให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่ ต่อไปเนี่ยเหมือนกับไก่กระทงนะครับที่มันล้มหายตายจากไปหมดแล้ว และไปอยู่ในระบบฟาร์มนี่คือเป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงภาคเกษตร ที่เป็นเกษตรกรรายย่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายฟาร์มเนี่ยอย่าพูดถึงเลยครับที่มีอยู่วันนี้อยู่ให้ได้เถอะครับ เพราะว่ายืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองช่วยเหลือตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วหนังหนำซ้ำยังมีโรคยังมีในเรื่องของหมูทวนมามามา ซ้ำเติม อันนี้ก็ผมว่าลำบากครับ ซึ่งผมเองในอนาคตคิดว่าคิดว่าไม่น่าจะอยู่ได้แล้วครับเพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วเลี้ยงมาทั้งชีวิตแล้วแล้วก็มัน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 ก็เดินหน้าบ้างถอยหลังมันเดินหน้าไปสองก้าวถอยหลังมาหนึ่งสองสามนี่คือปัญหาภาคเกษตร
ครับก็ขอขอบคุณท่านสจ สว่างศรีกล้วยนะครับ ที่ให้ข้อคิดและความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ